ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะมื้อนี้แอดจะพาท่านผู้ชมติดตามตัวเลขแนวทาง ตัวเลขแนวทางของหลวงปู่ไชยวาน หลวงปู่ไชยวานเพิ่นส่งมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นให้แอดเว้าเองคือเก่านะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมว่าอย่าลืมว่างวดที่แล้วนะหลวงปู่ให้วิ่งบนหนึ่งกับแปดมันออกหนึ่งแปดล่างหลวงปู่ให้หกกับศูนย์แต่พลาด แต่ว่าหลักหน่วยหลวงปู่น่ะศูนย์กับสี่มันก็เข้านะคะท่านผู้ชมค่ะงวดนี้หลวงปู่มาส่งมาแล้ว บนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งบนหลวงปู่บอกว่าให้วิ่งสองตัวเน้นคือสองเจ็ดเจ็ดสองล่างหลวงปู่ให้วิ่งห้าเพิ่นเน้นแปดสองกับห้าเก้าท่านผู้ชมมักนำบ่อย่าพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เฮาอย่าพลาดงวดที่แล้วพลาดอย่างแรงเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่ได้ซื้อของหลวงปู่ไชยวานนะคะ เพราะฉะนั้นงวดนี้ที่เฮาต้องอย่าพลาดนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวแอดจะให้มึงว่าเปรียบเทียบมึงว่างวดให้ให้มึงเอ่อเที่ยวที่แล้วเนาะค่ะเนาะที่ที่หลวงปู่สรุปหลวงปู่ทรงสรุปมาครั้งสุดท้ายนะหลวงปู่บอกว่า บนห้าหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งแปดแปดหนึ่งแล้วก็วิ่งหนึ่งกับแปดเน้นที่หนึ่งหลวงปู่ว่าแล้วก็ล่างหกศูนย์กับเก้าสี่แต่ว่าล่างบ่เข้าเข้านะบนบนเข้าเต็มเต็มเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นงวดนี้เฮาอย่าพลาดเดี๋ยวไปชมนำกันค่ะท่านผู้ชมว่า ตัวเลขแนวทางของหลวงปู่มีตัวใด คือแอดเว้ามานะแม่นบ่เพิ่นส่งมาแม่นบ่นะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวใจไปเมืองนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ติดตามดูด้วยกันค่ะ ก่อนสิไปเมืองงวดปัจจุบันไปเมืองงวดที่ผ่านมาก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือตัวเลขแนวทางของหลวงปู่ไชยวานนะคะงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชม ของแท้และดั้งเดิมนะคะหลวงปู่มีลายเส้นมาให้พร้อมนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของหลวงปู่ไชยวาน ที่เพิ่นส่งมาล่าสุดสรุปล่าสุดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับผู้ที่ติดตามหลวงปู่ไชยวาน ก็โชคดีไปนะคะท่านผู้ชม สำหรับผู้ที่บ่ได้ตามก็แก้ตัวใหม่นะคะ สำหรับงวดนี้ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชม อันนี้ของงวดหนึ่งเอ้ย สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ค่ะ ของแท้แน่นอนนี่ค่ะ ปู่ไชยวานส่งมานะคะ นี่ค่ะ เอ่อ ท่านผู้ชมขาคลิป เอ่อ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะเด้อ หลวงปู่บอกว่าบน เจ็ดสองสองเจ็ด วิ่งที่สองเน้นที่เจ็ดสอง ส่วนล่าง แปดสองสองแปด ห้าเก้าเก้าห้า วิ่งที่ห้านะคะท่านผู้ชมคะ เป็นตัวเลขแนวทางของปู่ไชยวาน ที่ทุกท่านบ่ควรพลาดนะคะ ปู่สิให้เน้นๆจังสี่มาตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นให้เฮาอย่าพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ งวดที่แล้วพลาดไปแล้วนะคะ งวดที่แล้วหนึ่งแปดนะคะ หลวงปู่ให้แปดหนึ่งออกหนึ่งแปดงวดนี้ไม่พลาดแน่นอนนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้โชคหมานร่ำรวยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอไปทำการบ้านเลยนะคะ แคปหน้าจอไปเฮ็ดการบ้านเลย ตัวเลขแนวทางแม่นๆจากหลวงปู่ไชยวานนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคหมานร่ำรวยคิดสิ่งใดขอให้สมความมาตรปรารถนา นำไปซื้อสลากกินแบ่งไว้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ สลากกินแบ่งน่าจะออก เอ่อ วันที่สี่ที่ห้าไปนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ นำไปหยิบจับเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะคะ แอดขอสนับสนุนให้ท่านผู้ชม ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะเนาะบ่ให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น ขอให้ท่านผู้ชมได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่า ของปู่ไชยวานนี่คือสิบ่หลุดหรอกงวดนี้ แอดมั่นใจว่าจังซั่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะแอดก็ขอจบการนำเสนอคลิปตัวเลขแนวทางของหลวงปู่ไชยวานเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลวงปู่อาจจะมีเน้นอาจจะมีสรุปเหมือนคราวที่แล้วก็ได้นะคะ ติดตามชมไว้เลยนะคะ ก็ท่านผู้ชมทุกท่านก็ ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แอดได้ด้วยค่ะ แอดจะได้มีกำลังใจไปติดตามตัวเลขแนวทางนำเสนอแนวทางต่างๆที่แม่นที่เด็ด ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบ ต่อๆไปเนาะค่ะเนาะทุกงวดทุกงวดมีอย่างดีๆเด็ดๆแอดก็จะนำมาเสนอ สำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ